ฮัลโหลเอบริวานมายเนมอีส์รัฐมนูลมันเกจิจยูแคนคอร์มีต่อเซกชันสิกตีทีสแลตทเวนตี้ไฟฟ์เมเจอร์โซเชียลสตูเดนต์ชุดเอไอวิวเทปยูออลชูมีอิตวิธไมล์ไดรี่เชคกิวตี้มายเฟิร์สแอคทิวิตี้อะพ์เตอร์เวกอัพฟอร์บิด Number two and then I will make the best and f o l d up the b a g gate Number three it's time to have breakfast I will have f a i t l i h e นัมเบอร์โฟร์เรเจอร์ไอวูดยูมายโซเชียลโฮมเวิร์กวิดรอดอะล็อตนัมเบอร์ไฟฟ์เน็กอีทเดอะไทม์ฟอร์มีชูว์วอชิงมูฟวี่ movie is annabelle Number six I will have to fork or the Landi that's I want to give. Number 7 after finished with the last activity will I running มาเซกูดบาย